วิธีบุกันแสงด้วยตัวเองนะครับผมจะใช้เพียงฟองน้ำ หรือไม่ก็ไหมพรมนะ ไหมพรมมี หาขนาดที่มันพอดีกับร่องของตัวกล้องของลูกค้านะครับ แล้วก็ ผมจะใช้กาวลาเท็กซ์ติด ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาไว้แค่ยึด ตัวไหมพรมหรือตัวฟองน้ำเฉยๆนะ ทีนี้มาดูกัน อันนี้คือสภาพฟองน้ำเก่าที่เสื่อมสภาพแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนมันให้เป็นแบบนี้ จากแบบนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนมันให้เป็นแบบนี้ ผมจะใช้น้ำมันลอนสันในการทำละลายตัวกาวอันเก่าออกนะครับ ข้อควรระวังก็คืออย่าหยอดให้มันเยอะเกินไปแล้วไปโดนม่านหรือไปโดนกลไกอื่นๆที่เราไม่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้ไขควงแบนนะครับ ในการแซะตัวฟองน้ำเก่าออกนะ ก็ขนาดตัวไขควงแบนของผมเนี่ยจะขนาด ใกล้เคียงกับตัวร่องนี้นะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการแซะนะ มา เห็นไหมมันก็จะออกง่ายขึ้นนะครับ พยายามอย่าให้ฟองน้ำอันเก่าเนี่ยเข้าไปในกลไกนะครับ หรือเข้าไปในม่านนะครับ แต่เท่าที่ผมทำให้ดูเนี่ยคือมันอาจจะหล่นเข้าไปบ้าง แต่คืออันนี้ผมจะตามเก็บงานทีหลังนะเนาะ เพราะว่าอันนี้ผมต้องแกะห้องกระจกใหม่อีกที ในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้รื้อเนี่ยเปิดฝาหลังออกมาเนี่ยลูกค้าสามารถแซะออกได้เลย แค่พยายามอย่าให้มันเข้าไปในกลไกต่างๆ ส่วนตัวแล้วผมจะทำความสะอาดจนกว่าจะถึงพื้นผิว ชิ้นงานนะครับ คือถ้าเกิดสัมผัสแล้วมันเรียบเนี่ยถือว่าโอเคละ อันนี้คือหลังจากที่เอาฟองน้ำออกแล้วนะครับ สภาพก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือ เรียบร้อยฟองน้ำเก่าออกหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นฟองน้ำด้านบนที่ทำให้ปริซึมเสื่อมนะครับผมจัดการเอาออกไปแล้วนะ ตัวปริซึมก็ถูกถอดออกไปล้างแล้ว นี่คือสภาพร่องบุกันแสงที่พร้อมติดตั้งแล้วนะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวไหมพรมนะครับ ไหมพรมที่ขนาดพอดีกับร่องนี้นะ ลองไปเลือกหาดูนะครับ หรือไม่ก็เป็น กำมะหยี่ นะ กำมะหยี่แบบนี้นะครับ ก็ตัดเอานะครับ หรือจะเป็นฟองน้ำแบบนี้ก็ได้ สีไหนก็ได้นะครับ ขอให้เป็นสี ในโทนมืดนะครับ แล้วก็กาว แล้วก็ อาจจะใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้ หรือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่เข้าไปในร่องนี้ได้ เพื่อติดกาวเข้าไปนะครับ เราจะใช้กาวเพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะ ในการติดกาวเข้าไปข้างในนี้ มาเริ่มกันเลย หลังจากนั้นผมก็จะใช้ตัว ด้ายไหมพรมนี้นะครับ ในการสอดเข้าไป แบบนี้ ควรหาอะไรช่วยกดมันหน่อยนะครับ ไม่ต้องตึงนะครับ ไม่ต้องตึง ไม่ต้องดึงให้มันตึงนะ และนี่ก็ถือว่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปวิดีโอบุกันแสงด้วยตัวเองไว้เท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ